ค่ะทุกคนบาร์บีคิวสุกแล้วนะ
นี่ใส่ก่อน
นี่
ใส่ก่อนนี่
อืม
เอามาอีก
อร่อย
เอา
อืม หล่นเลย มาค่ะทุกคน วันนี้ คุณแม่ทำบาร์บีคิวนะคะ บาร์บีคิวหมูนะคะ บาร์บีคิวหมูหมู มีมะเขือเทศสับปะรดแล้วก็พริก ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ คุณแม่เป็นคนเสียบ ซูมไปให้คุณตรงนู้น คุณพ่อเป็นคนย่างนะคะ ส่วนลูกเหรอ
คนถ่าย
ลูกก็เป็นคนถ่ายค่ะ ลูกก็รอกินอย่างเดียวนะคะ ทุกคน คุณแม่ก็หันไปค่ะ เสียบไปนะคะ มาวันนี้น้องหญิงพากิน วันนี้น้องหญิงพาทุกคนกินบาร์บีคิวนะคะ ใส่กระทะนี้ กระทะนี้ทำได้ทุกอย่างนะคะ ต้มผัดแกงทอด กระทะเขาดีมาก ไฟติดไหมล่ะแม่ โอ้ติดแล้วค่ะ แหมได้ยินเสียงไหมคะทุกคน เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว กลับก่อนเลย กลับก่อนเลย กลับแล้วกลับแล้ว คุณพ่อเป็นคนย่างนะคะ อากาศเย็นๆ คุณพ่อกำลังย่างอยู่ กลับกล้อง
อืมมีช้อนแต่ยังไม่สามารถใช้มือก็ได้
ใช่ไหม ใช้มือใช้ครีมดิกลับได้แล้วมั้งพ่อ
จุดเมื่อกี้นี้
เหรอกบกบถั่วมันไหม้ไง
ไม่รู้
ถั่วมันไหม้กับบ่อยๆค่ะรูมันกว้างค่อยๆลาดเดี๋ยวเอาใส่ช้อนก่อน เทลงมาเลย
เดี๋ยวมันใส่ขวดไปเลยที่
โอเค นะคะ อร่อยอร่อยหอมหอม กลับมาตรงนี้บ้างมาที่เตาบ้าง เตาก็กำลังจะสุกแล้วนะคะทุกคน อร่อยไหมคะ มาค่ะ สุกแล้วนะคะทุกคน บาร์บีคิวสุกแล้วนะ
นี่ใส่ก่อน
นี่
ใส่ก่อนนี่
อืม
เอามาอีก
อร่อย
โอ้
อืม หล่นเลย